ข่าวพระค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ เอาละยังไงเมื่องานนี้ปาร์เกอร์มั่นใจคอนเนอร์เข้ากับระบบอาโมริมอย่างยิ่ง เมื่อพอปาร์เกอร์อดีตกองหลังของฝั่งแมนยูนั้นเชียร์ทีมเก่าในการที่จะคว้าตัวคอนเนอร์ กาเรเกอร์มิดฟิลด์แอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีม โดยมองว่าจะเข้ากับรูปแบบของโรเบนอาโมริมได้เป็นอย่างดีโดยปีศาจแดงตกเป็นข่าวเรื่องการมองหากองกลางคนใหม่ โดยทีมมีข่าวผูกพันกับนักเตะอย่างทางด้านของคาร์ลอส บาเรบา และก็อดัม วอชตัน แต่ทางด้านของปาร์เกอร์มองว่าการเรเกอร์คือคนที่เหมาะสมแล้ว ผมคิดว่าคุณไม่สามารถที่จะเร่งจนเกินไป คุณไม่สามารถที่จะลงสู่ตลาดและก็คว้าผู้เล่นมากมาย ปาร์เกอร์ได้กล่าว ถ้าคุณอยากจะก้าวหน้าไปทีละนิด และอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณต้องทำอะไรบางอย่างในเกมรับ แล้วก็ สั่งสมมันขึ้นมาโดยคุณมองคนที่จะเข้ามาแบบยืมตัว หรือถ้าคุณยืมใครไปแล้วเล่นได้ดี คุณก็ควรจะคว้าตัวมาร่วมทีม ย้ำจุดยืนให้มั่นคง คอนเนอร์คือคนที่ใช่นะ เขาคือผู้เล่นคนคนเดียวที่ผมคิดว่าพวกเขาอยากจะได้ตัว นักเตะที่ผ่านเกมมามากมาย ไม่เจ็บบ่อยครั้ง และก็ปรารถนาที่จะเล่น ผมดูเขามาแล้วหลายครั้งตอนที่อยู่ที่พาเลซ และตอนมาเชลซีซึ่งทุกครั้งทุกคนก็หัวเสีย เด็กคนนี้ต้องการจะเล่นฟุตบอลจริงๆในครั้งนี้ ถ้าเขาไม่ได้ลงเล่นมันก็ต้องเป็นเหตุผลที่ดีแม้ว่าเขาจะมีอาการบาดเจ็บก็ตาม เขาก็ยังคงอยากจะเล่นฟุตบอล และผมรู้ดีนะว่าถ้าเขามาที่แมนเชสเตอร์จริง มันคงจะเป็นลูกเชอรี่ชนยอดต้นเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ เรียกว่างานนี้เป็นของดีเลยก็ว่าได้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามาแมนยูได้จริงๆในครั้งนี้ ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าบอร์ดบริหารจะสามารถดึงตัวมาได้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงเมื่องานนี้เชเมนโยยังคงไม่หมกมุ่นเรื่องของอนาคตจนเกินไปนะ เมื่ออองตวนเชเมโยกองหน้าตัวเก่งของบอร์นมัธยืนยันแล้วว่าตนเองนั้นไม่หมกมุ่นกับเรื่องอนาคตมากจนเกินไป แต่ขอทำปัจจุบันในครั้งนี้ให้ได้ดีที่สุดเท่านั้นก็พอแล้ว โดยสตาร์ในวัย 25 ปีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับเชลซีโดยเฉพาะในช่วงซีซั่นนี้ที่ออกสตาร์ทด้วยการทำไปแล้วมากถึง 6 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จาก 11 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกโดยจากการรายงานข่าวของ Sky Sport ระบุเลยนะว่าหลายสโมสรรวมลีกต่างจับตาเชเมนโยอย่างหนัก และอาจจะมีการขยับตัวในช่วงตลาดเดือนมกราคม แต่ว่าทางด้านของเชเมนโยยืนยันว่าไม่สนใจเรื่องนี้มากจนเกินไป ผมเองนั้นไม่ได้หมกมุ่นกับเรื่องนี้มากมายนัก เชเมนโยได้กล่าวกับสื่อหลังจากที่ถูกถามถึงอนาคต ผมเนี่ยพยายามอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ คุณจะเห็นข่าวอยู่เสมอ ผมก็เช่นเดียวกัน ผมไม่ได้มองผ่านพยายามจะมีสมาธิเท่านั้น แต่พยายามจะสนุกกับแฟนบอลฟุตบอลที่นี่ ถ้าผมทำประตูไม่ได้เรื่องพวกเขาเองนั้นก็จะเงียบหายไปเอง ผมพยายามอยู่กับปัจจุบัน ทำเต็มที่เพื่อทีม ทำประตูและก็อนาคต อะไรจะเกิดขึ้นมันก็ต้องเกิดอยู่แล้ว เชเมนโยที่มีข่าวกับทางของฝั่งแมนยูนะฮะ ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อกุนย่าขำเจอแฟนปืนถามเมื่อไรจะมาร่วมทีมนะ เมื่อมาทิอุสกุนญ่าตัวรุกของฝั่งแมนยูเองถึงกับหลุดขำทันที เมื่อมีแฟนบอลถามมาว่าเมื่อไหร่จะย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลกันแน่ ซึ่งแข้งวัย18รายนี้ก็ย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงจากทางด้านของวูฟด้วยค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์ช่วงซัมเมอร์ ซึ่งในตอนแรกนั้นปืนใหญ่เองก็เป็นหนึ่งในทีมที่สนใจเช่นเดียวกัน ขณะที่กุนญ่าอยู่ที่ลอนดอนกับทีมชาติบราซิลเพื่อจะเตรียมความพร้อมในการที่จะลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับทางด้านของเซเนกัลที่เอมิเรตสเตเดียมในวันเสาร์นี้ ซึ่งระหว่างอยู่ในโรงแรมมีแฟนบอลคนหนึ่งเดินเข้ามาหา พร้อมถามว่าเมื่อไหร่จะย้ายมาอาร์เซนอลงานนี้ทางด้านของฝั่งกุนญ่าเองก็ถึงกับหัวเราะออกมา และตอบกลับมาว่าไม่ครับ ขอบคุณครับสำหรับทางแมนยูเองจะกลับมาลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันในวันที่ 24 พฤศจิกายนหลังจากที่ไม่แพ้ใครมาแล้ว 5 เกมติดต่อกันในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ช่วงสัปดาห์หน้าแมนยูจะกลับมาอีกครั้ง เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงงานนี้แมนยูนะผมแซงทุกทีมผงาดเบอร์ 1 โอกาสในการยิงมากที่สุด 11 นัดในพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลลิเวอร์พูลตามมาติดๆนะ เมื่องานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองทะยานรั้งอันดับ 1 สถิติสโมสรโอกาสยิงมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังจากที่ผ่าน 11 นัดซัดไปรวมแล้ว 120 ครั้ง เหนืออาร์เซนอลที่กดไปแล้วมากถึง 113 ครั้ง และก็ลิเวอร์พูล 112 ครั้ง ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้รั้งอันดับที่ 4 ส่วนเชลซีไบรตันพาเลซติดท็อป 10 กันครบ โดยแมนยูครองจ่าฝูงสถิติเวลาในการสร้างโอกาสในการยิงมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้หลังผ่านไปทั้งสิ้น 11 นัดกดไปมากถึง 120 ครั้ง เหนืออาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูลที่บี้กันอย่างสูสี ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ 4 ในครั้งนี้ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเป็นทีมที่มีโอกาสในการยิงคู่แข่งมากที่สุดจำนวน 120 ครั้ง หลังจากที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษผ่านไปแล้วมากถึง 11 นัด ขณะที่อาร์เซนอลตามมาเป็นอันดับที่ 2 อยู่ที่ 113 ครั้ง ส่วนลิเวอร์พูลอยู่ที่ 3 112 ครั้ง โดยอันดับทีมที่มี โอกาสมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก 11 นัดแรกนะฮะ เริ่มไปที่แมนยู 120 ครั้ง อาร์เซนอล 113 ครั้ง ลิเวอร์พูล 112 ครั้ง แมนซิตี้ 110 ครั้ง เชลซี 109 ครั้ง ไบรตัน 101 ครั้ง คริสตัลพาเลซ 100 ครั้ง ลีดส์ยูไนเต็ด 95 ครั้ง บอร์นมัธ 94 ครั้ง ฟอเรสต์ 91 ครั้ง ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ แมนยูกับโอกาสที่ดูแล้วเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้เผยเลยนะ โอซีเมนชวนรุกแม่นมากาตาตาสลายดีกว่าไหม เมื่อนาวสปอร์ตสื่อของตุรกีเปิดเผยบอกว่าวิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าที่แมนยูนั้นหมายปองอยู่นะฮะของทางทีมชาติไนจีเรียกำลังพยายามที่จะโน้มน้าวให้อเดวราลุกแมนหัวหอกเพื่อนร่วมชาติให้มาเล่นด้วยกันที่กาลาตาซารายซึ่งงานนี้หัวหอกจากอาตาลันตามีประเด็นกับสโมสรช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากผิดหวังอดย้ายไปที่อินเตอร์มิลานจนแข็งข้อไม่มารายงานตัวซ้อมกระทั่งที่สุดแล้วก็เคลียร์กับสโมสรได้และก็กลับมาอยู่ในทีมตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้วอย่างไรก็ตามทางด้านของลาเดรานะครับผมก็ไม่ได้ปิดโอกาสที่จะปล่อยรุกแมนออกจากทีมเช่นกันเพียงแค่ต้องได้ราคาอยู่ที่ประมาณราว50ล้านยูโรตามที่ตั้งเอาไว้จากการรายงานของสื่อแดนไก่งวงระบุเลยนะว่าโอซิเมนได้โน้มน้าวให้รุกแมนนั้นย้ายมาเล่นด้วยกันที่กาลาตาซารายและก็ดูท่าตัวรุกแมนเองนั้นก็มีท่าทีที่จะตอบรับในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยโดยสื่อเจ้าดังกล่าวระบุเลยนะว่ากาลาตาซารายเองนั้นพร้อมจ่ายค่าจ้างตัวเลขอยู่ที่ประมาณ9ล้านยูโรต่อปีคาดกันว่าการขายลุกแมนให้กับสโมสรในต่างแดนทางอาตาลันตาจะพร้อมเจรจาด้วยในราคาที่ลดลงเล็กน้อยจากที่เรียกว่าตั้งใจเอาไว้ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะเมื่อวิกเตอร์โอซิเมนนั้นดูแล้วเนี่ยไม่ยอมย้ายมาที่แมนยูสักทีทุกคนนั้นรออยู่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้เดริกเชื่อว่าความคิดโตขึ้นจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นนะเมื่อมัชไทเดริกนะฮะแนวรับของฝั่งแมนยูเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจของเขาส่งผลให้ฟอร์มการเล่นของเขานั้นดีขึ้นในฤดูกาลนี้อดีตกองหลังอาแจ็คบาเยิร์นมิวนิกและก็จูเวนตุสให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์เดอะเทเลกราฟโดยหนังสือพิมพ์ของเนเธอร์แลนด์ชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงความทางด้านความคิดของเขาเองเมื่อพิจารณาถึงฟอร์มการเล่นที่พัฒนาขึ้นเขายอมรับนะว่าตกเป็นเป้าสายตาอย่างตั้งแต่เด็กๆและก็ได้เป็นกัปตันทีมอาแจ็คตั้งแต่อายุ 18 ปีทำให้ยากที่จะเมินต่อเสียงวิจารณ์ที่เมื่อเขาทำผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ผมเป็นคนที่คิดมากเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้รับคำวิจารณ์มากมายเดริกก็ได้กล่าวจากนั้นผมก็ทำในสิ่งต่างๆมากมายที่แตกต่างไปจากปกติความคิดของผมนั้นเปลี่ยนไปจากที่ไม่ได้ทำผิดพลาดกลายเป็นทำสิ่งต่างๆมากมายให้ได้ดีที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ตอนนี้ผมอยู่ในวัยที่รู้แล้วว่าอะไรเหมาะสมและก็อะไรไม่เหมาะสมกับผมฟอร์มการเล่นของเดริกเองนำไปสู่การเรียกตัวกลับเข้าสู่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายกับโปแลนด์และก็ลิทัวเนียจะเกิดขึ้นเขายอมรับนะว่าผิดหวังที่โรนัลด์คูมันไม่ได้ส่งเขาลงเล่นในเกมคัดเลือกเมื่อช่วงเดือนที่แล้วกับมอนสตาและก็ฟินแลนด์ซึ่งเดริกก็ชี้ให้เห็นได้ว่าถึงตัวนักเตะในแนวรับ ที่แข็งแกร่งของเนเธอร์แลนด์นั้นซึ่งรวมไปถึงเฟอร์จิลฟานไดมิกกี้ฟานเทเฟนและก็ยูเรียนทิมเบอร์พร้อมเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการรักษาฟอร์มการเล่น เพื่อจะให้ติดทีมชาติต่อไปใช่แล้วแน่นอนว่าบางอย่างแบบนั้นมันส่งผลกระทบต่อคุณการไม่ถูกเลือกแต่แล้วผมก็คิดได้ทันทีนะว่าเอาไหนนาคุณรู้ใช่ไหมเดอ ลิกต์ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ